สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรัตติกาแซ่เล้า เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ห้อง 2 เลขที่ 32 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์สากล ในหัวข้อเรื่องอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ซึ่งทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าอารยธรรมเมโสโปเตเมียเนี่ยเกิดขึ้นอยู่ระหว่างแม่น้ำสองสาย นั่นก็คือแม่น้ำไทกริสและแม่น้ำยูเฟรติส ดินแดนดังกล่าวนี้เป็นส่วนหนึ่งของพระจันทร์เสี้ยวอันอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นรูปแบบครึ่งวงกลมผืนใหญ่ ทอดโค้งขึ้นไปจากฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปจรดอ่าวเปอร์เซีย ดังรูปที่ขึ้นให้ดูค่ะ ซึ่งดิฉันก็ได้ยกตัวอย่างเป็นสถาปัตยกรรมที่สำคัญของอารยธรรมเมโสโปเตเมีย และถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ 1. ซิกกูแรตเป็นสิ่งก่อสร้างของอารยธรรมสุเมเรียน ในบริเวณเมโสโปเตเมีย มีลักษณะคล้ายพีระมิดแบบขั้นบันได แต่ไม่ก่อสร้างสูงจนเป็นยอดแหลม ด้านบนของซิกกูแรตซึ่งเป็นพื้นที่ราบกว้างจะสร้างเป็นวิหาร ในระยะแรกการสร้างซิกกูแรตมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา แต่ต่อมาซิกกูแรตนี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังกษัตริย์ เช่น ซิกกูแรตที่เมืองอูร์ ซิกกูแรตสร้างขึ้นด้วยวัสดุจำพวกอิฐและไม้ ความแข็งแรงคงทนจึงสู้งานสถาปัตยกรรมยุคต่อมา เช่น พีระมิดอียิปต์ไม่ได้ เพราะงานของอียิปต์สร้างด้วยวัสดุจำพวกหิน ซิกกูแรตเก่าแก่ที่สุดค้นพบมีชื่อว่า The White Temple พบที่เมืองอูรุกหรือวากา บริเวณพื้นที่ประเทศอิรักในปัจจุบัน มีอายุประมาณ 3,500 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งเก่าแก่กว่าพีระมิดของอียิปต์หลายร้อยปี 2. อักษรคูนิฟอร์ม หรืออักษรรูปลิ่ม มีลักษณะเป็นภาพ เช่นเดียวกับอักษรภาพของชาวอียิปต์ ประกอบด้วยเครื่องหมายรูปลิ่มจำนวนหลายร้อยตัว เขียนโดยการกดก้านอ้อแหลมๆ ลงบนแผ่นดินเหนียวที่ยังไม่แห้งแล้วนำไปตากหรือเผาจนแห้ง อักษรคูนิฟอร์มของชาวสุเมเรียนมีความหมายและเสียง หลังจากที่บาบิโลน อัสซีเรีย และอารามิตใช้เปลี่ยน มันก็กลายเป็นกึ่งข้อความพยางค์ มีสัญลักษณ์รูปคูนิฟอร์มประมาณ 500 ประเภท ซึ่งหลายๆ คำมีหลายความหมาย และความหมายที่ถูกต้องสามารถกำหนดได้จากเนื้อหาส่วนบนและส่วนล่างเท่านั้น ซึ่งทำให้ระบบการเขียนรูปคูนิฟอร์มเข้าใจยากกว่าระบบการเขียนตัวอักษรในภายหลัง อย่างไรก็ตาม การเขียนรูปคูนิฟอร์มเป็นระบบการเขียนอย่างเดียวในเมโสโปเตเมีย มีการใช้กันกว่า 2,000 ปี เมื่อประมาณ 500 ปีก่อนคริสตกาล งานเขียนประเภทนี้ได้กลายเป็นสื่อการสื่อสารทางการค้าทั่วไปในพื้นที่ส่วนใหญ่ของเอเชียตะวันตก 3 พระราชวังซาร์กอน สถาปัตยกรรมสิ่งที่แสดงถึงอำนาจอันยิ่งใหญ่ของอาณาจักรอัสซีเรีย และมีความสำคัญที่สุดคือ พระราชวังของพระเจ้าซาร์กอน ที่คอร์ซาบัด พระราชวังนี้สร้างขึ้นเมื่อประมาณ 2340 ปีก่อนคริสตกาล มีลักษณะเป็นกำแพงสูงทึบเป็นชั้นๆ ขึ้นไป นักโบราณคดีสันนิษฐานว่า การก่อสร้างตึกสูงเป็นชั้นๆ โดยมีพระราชวังอยู่ชั้นบนสุดนั้น เพื่อให้พ้นจากอุทกภัย ตัวตึกสามารถเดินขึ้นไปทางบันไดหรือขี่รถม้า เพื่อไปถึงชั้นบนสุดได้ โดยรถม้าจะอาศัยทางลาด ตัวพระราชวังก่อด้วยอิฐเคลือบ ทำให้พื้นผิวมีลักษณะเป็นมันงดงามมาก ประตูทางเข้า ตัวกำแพง หรือป้อมค่ายต่างๆ ล้วนมีรูปทรงเรขาคณิตทั้งนั้น โดยเฉพาะส่วนโค้ง นับว่าเป็นรูปแบบที่สำคัญที่สุดในการสร้างพระราชวังของชาวอัสซีเรียน บาบิโลน อาณาจักรอันยิ่งใหญ่ในยุคเมโสโปเตเมียโบราณ อายุ 4,000 ปี ที่ได้รับรองขึ้นเป็นพื้นที่มรดกโลกในปี พ.ศ. 2562 เป็นอีกหนึ่งเมืองโบราณที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมโบราณโลก นครบาบิโลนนั้นตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสตอนล่าง ซึ่งปัจจุบันคือดินแดนส่วนใหญ่ของประเทศอิรัก อารยธรรมเมโสโปเตเมีย เป็นคำกรีกโบราณ เมโส หมายถึงกลาง บวกกับคำว่า โปเตเมีย ที่หมายถึงแม่น้ำ จึงมีความหมายว่า ดินแดนระหว่างแม่น้ำไทกริสกับยูเฟรติส ด้วยภูมิประเทศแบบนี้เองจึงทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การทำเกษตรกรรม ผู้คนจากหลากหลายอาณาจักรล้วนเดินทางมายังดินแดนบริเวณนี้เพื่อทำมาหากินกัน และสร้างอารยธรรมของตนเอง เฮอรอโดทัส บิดาแห่งประวัติศาสตร์ชาวกรีก บันทึกไว้ว่า นครบาบิโลนมีพื้นที่ 630 ตารางกิโลเมตร มีอาคารที่สร้างด้วยอิฐดินสีน้ำตาลขุ่น เพราะได้จากการขุดดินโคลนมาทำ เมืองมีกำแพงล้อมยาว 100 กิโลเมตร และหนา 7 เมตร กำแพงมีประตูที่ทำด้วยทองสัมฤทธิ์ 100 บาน สำหรับประชาชนในการเข้าออกเมือง และมีประตูสำคัญที่สุดคือ ประตูอิชทาร์ที่สูง 23 เมตร ประดับด้วยกระเบื้องสีน้ำเงิน เรียงกันเป็นรูปสัตว์ชื่อ มัตซุซู ที่มีศีรษะเป็นมังกร ลำตัวเป็นวัว สองขาหน้าเป็นขาแมว สองขาหลังเป็นขานกอินทรี และมีหางเป็นหางแมงป่อง